เราก็ลองดูเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะ กับการ หัดเลี้ยงไก่ โอ้ มีไข่กี่ฟองเอ่ย 2 4 6 8 อันนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บไข่กันนะคะ มาดูสิ ก็ชอบกินกล้วยสุก เอากล้วยสุกมาป้อน แล้วก็มานั่งคุยกับเขา มือใหม่ค่ะ แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ได้เลี้ยงเขาได้อยู่กับเขาได้ดูความน่ารัก เขาบอกว่า ไก่ชอบกินใบกระถิน ถ้าได้กินใบกระถินแล้วจะทำให้ไข่แดงของเขาเนี่ย สีแดงมาก ตอนหลังให้นะคะ เขาชอบกินใบกระถินกันนะคะ เห็นมีเพื่อนๆรุ่นพี่ที่เขาเคยเลี้ยงไก่กันมาก่อน อยู่บ้านว่างๆเนาะไม่มีอะไรทำ ก็มานั่งคุยกับน้องไก่ใช่ไหมคะลูก ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนมาคุยกันหน่อยสิ 9 ฟองค่ะ โอ้ โห สาวๆบ้านนี้แก้มแดงเลย แก้มแดงเลยเหรอลูก เป็นสาวกันแล้ว โอเคคลิปนี้ โอ้โห สาวๆบ้านนี้แก้มแดงเลย แก้มแดงเลยเหรอลูก เป็นสาวกันแล้ว โอเคคลิปยังเขาได้ดูความสวยงามของเขา ได้ดูความสวยงามน่ารัก แล้วเขาก็ยังมีไข่ให้เราได้ทานกันด้วยนะคะเพื่อนๆ พอเห็นเราเปิดประตูแก๊กมานะวิ่งเข้าหากันเลย เพราะว่าตอนที่สามาเลี้ยงใหม่ๆนะสามานั่งป้อนกล้วยมานั่งพูดกับเขาทุกวัน เขาบอกว่า ไก่ชอบกินใบกระถิน ถ้าได้กินใบกระถินแล้วจะทำให้ไข่แดงของเขาเนี่ย สีแดงมาก แก้เหงาได้ค่ะ เขาก็จะคุ้นเคยกับเรา ก็โชคดีที่เขาเลี้ยงอีกฟองหนึ่ง วันนี้ได้9ฟองนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องไก่ของเรา ไข่ไว้ อยู่บ้านว่างๆเนาะไม่มีอะไรทำ ก็มานั่งคุยกับน้องไก่ใช่ไหมคะลูก ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนมาคุยกันหน่อยสิ ได้เก็บทุกวันนะคะ เลี้ยงเขาไว้12ตัว บางวันก็ได้8ฟอง 9ฟอง 10ฟองนะคะเพื่อน นี่เลยค่ะ ผลผลิตของน้องไก่ เขาบอกว่า ไก่ชอบกินใบกระถิน ถ้าได้กินใบกระถินแล้วจะทำให้ไข่แดงของเขาเนี่ย สีแดงมาก แต่ยังไม่เคยได้ถึง12ฟองสักทีนะ อุ้ยลูกแม่ คะวันนี้เราจะได้ไข่กี่ฟอง มาดูกันเลย โอ้โห เราก็ลองดูเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะ กับการ หัดเลี้ยงไก่ ก็ชอบกินกล้วยสุก เอากล้วยสุกมาป้อน แล้วก็มานั่งคุยกับเขา โอ้ มีไข่กี่ฟองเอ่ย 2 4 6 8 อันนี้ก็ชอบกินใบกระถินกันนะคะ เห็นมีเพื่อนๆรุ่นพี่ที่เขาเคยเลี้ยงไก่กันมาก่อน อีกฟองหนึ่ง วันนี้ได้9ฟองนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องไก่ของเรา ไข่ไว้ก็ได้เก็บทุกวันนะคะ เลี้ยงเขาไว้12ตัว บางวันก็ได้8ฟอง 9ฟอง 10ฟองนะคะเพื่อน คะวันนี้เราจะได้ไข่กี่ฟอง มาดูกันเลย โอ้โห เขาก็ติดเราด้วยนะคะ อีกฟองหนึ่ง วันนี้ได้9ฟองนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องไก่ของเรา ไข่ไว้แล้ว ต้นกระถินงามๆหักกิ่งกระถินมาให้เขากิน อยู่บ้านว่างๆเนาะไม่มีอะไรทำก็มานั่งคุยกับน้องไก่ใช่ไหมคะลูก ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนมาคุยกันหน่อยสิ อยู่บ้านว่างๆเนาะไม่มีอะไรทำก็มานั่งคุยกับน้องไก่ใช่ไหมคะลูก ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนมาคุยกันหน่อยสิ อีกฟองหนึ่ง วันนี้ได้9ฟองนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องไก่ของเรา ไข่ไว้ก็ได้เก็บทุกวันนะคะ เลี้ยงเขาไว้12ตัว บางวันก็ได้8ฟอง 9ฟอง 10ฟองนะคะเพื่อน โอ้ มีไข่กี่ฟองเอ่ย 2 4 6 8 อันนี้ ก็ชอบกินกล้วยสุก เอากล้วยสุกมาป้อน แล้วก็มานั่งคุยกับเขา เราก็ลองดูเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะกับการ หัดเลี้ยงไก่ เขาก็ติดเราด้วยนะคะ แต่ไม่เคย ยังไม่เคยได้ถึง12ฟองสักทีนะ อุ้ยลูกแม่ อีกฟองหนึ่งวันนี้ได้9ฟองนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องไก่ของเรา ไข่ไว้ก็ชอบกินใบกระถินกันนะคะ เห็นมีเพื่อนๆรุ่นพี่ที่เขาเคยเลี้ยงไก่กันมาก่อน แก้เหงาได้ค่ะ ก็ชอบกินกล้วยสุกเอากล้วยสุกมาป้อนแล้วก็มานั่งคุยกับเขา นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ชมคลิปโอ้โหกินอาหารกันใหญ่เลย กินอาหารกันใหญ่เลย วันนี้เราออกไปข้างนอกนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ชมคลิป ก็ชอบกินกล้วยสุกเอากล้วยสุกมาป้อนแล้วก็มานั่งคุยกับเขา นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ชมคลิป แก้เหงาได้ค่ะเขาก็จะคุ้นเคยกับเรา ก็โชคดีที่เขาเรียกอีกฟองหนึ่งวันนี้ได้9ฟองนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องไก่ของเรา ไข่ไว้ มือใหม่ค่ะแต่ก็มีความสุขดีค่ะ ได้เลี้ยงเขาได้อยู่กับเขาได้ดูความน่ารัก มือใหม่ค่ะแต่ก็มีความสุขดีค่ะ ได้เลี้ยงเขาได้อยู่กับเขาได้ดูความน่ารัก แก้เหงาได้ค่ะ แต่ไม่เคย ยังไม่เคยได้ถึง12ฟองสักทีนะ อุ้ยลูกแม่ แก้เหงาได้ค่ะ
ตอนหลังให้นะคะ
โอ้โห สาวๆบ้านนี้แก้มแดงเลย แก้มแดงเลยเหรอลูกเป็นสาวกันแล้ว โอเคคลิป9ฟองค่ะ ก็ มือใหม่ค่ะแต่ก็มีความสุขดีค่ะ ได้เลี้ยงเขาได้อยู่กับเขาได้ดูความน่ารัก โอ้โหกินอาหารกันใหญ่เลย กินอาหารกันใหญ่เลย วันนี้เราออกไปข้างนอก
ตอนหลังให้นะคะ
ค่ะวันนี้เราจะได้ไข่กี่ฟอง มาดูกันเลย โอ้โห
ตอนหลังให้นะคะ
นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ชมคลิป